ก็ มันเป็นเพลงที่ เราอยากจะแต่งให้พี่เต้งเป็นคนร้องโดยเฉพาะเลยนะครับก็เพราะว่าเราเห็นพี่เต้งที่งานแต่งงานหลายๆครั้งแล้วพี่เต้งจะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงในงานแต่งงานมากแล้ว
โดนเชิญไปร้องครับไม่ใช่ชอบร้อง
พี่เต้งจะตอนแรกก็จะ อิดออดจะเขินๆทุกครั้งเวลาถูกเชิญขึ้นไปร้องในงานแต่งงานแต่ว่าตอนสุดท้ายแล้วก็จะไม่ยอมคืนไมค์ เราเห็นอย่างนี้หลายครั้งเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะมีเพลงให้พี่เต้งร้องในงานแต่งงานจริงๆสักเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเพลงประจำตัวอย่างนี้
ใช่ฮะ
ครับผมถามความรู้สึกของเจ้าตัวครับพี่หลายๆงานเราเหมือนเป็นนักร้องงานแต่งมืออาชีพไปแล้วครับ
โอ้โห คงยังไม่อาชีพนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่จะมาทำค่ายเพลงหรืออะไรเนี่ยก็คือเป็นแฟนเพลงของคุณบอยคุณก้ออยู่แล้วนะครับแล้วก็พอได้มาเนี่ย ก็เคยคิดอยู่ว่าเอ๊ะสองคนนี้จะเชิญเราร้องเพลงอะไรสักทีหรือเปล่าเนี่ยอยู่มาจนถึง10
ไม่
ปีแล้วนะครับ ในที่สุดก็มีเพลงนี้ออกมา
จริงๆ
แล้วก็เป็นเพลงที่ผมคิดว่าสองคนเนี่ยเข้าใจว่าผมชอบเพลงแบบไหนนะฮะแล้วก็ผมก็คิดว่า ทั้งทำนองแล้วก็เนื้อร้องเองเนี่ยมันก็ แปลกๆมันก็ตรงค่อนข้างจะตรงนะ ครับ
ก็ค่ะทำนองเพลงนี้ค่ะมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
เน้นอะไรเป็นพิเศษบ้างครับพี่
คืออย่างที่พี่บอย ตรัยบอกนะครับว่าเพลงนี้เราตั้งใจแต่ง ให้พี่เต้งร้องโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดกันตั้งแต่แรกว่าเอ๊ะเราควรจะแต่งเพลงแบบไหนที่จะเหมาะกับพี่เต้ง แล้วก็ พอเราคุยกันปุ๊บเราก็เริ่มต้นแต่งเพลงนี้เลยแต่ว่าที่สำคัญก็คือเราอยากจะแต่งเพลงนี้ให้มันเป็นเพลงที่เพราะจริงๆไม่ใช่แค่เป็นเพลงที่เป็นกิมมิคเฉยๆแต่ว่าเป็นเพลงที่ทุกคนฟังแล้วอยากจะฮัมตามอ่ะอยากจะร้องตามอะไรแบบนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของเพลงที่ชื่อว่า The Wedding Singer เนี่ยครับ
ครับพี่เต้งความรู้สึกแรกที่เราได้เห็นเนื้อเพลงที่เขาเอามาให้ดูพี่
ความรู้สึกแรกก็คือจะให้พี่ร้องจริงๆเหรอ <laughs> ครับเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้นักร้องอาชีพแล้วก็ โอเคชอบร้องเพลงนะฮะแล้วก็เอ๊ะมันจะดีเหรอเนี่ยคนอาจจะดูว่าตลกตลก นะครับเพราะว่าสองคนนี้ก็เป็นคนที่ระดับต้นๆของนักแต่งเพลงของเมืองไทยนะฮะแต่ได้โอกาสแล้วก็ต้องฉวยไว้ ฟังตอนแรกก็ชอบเลยครับชอบเลยแล้วก็คิดว่าเข้ากับตัวเองมากๆนะฮะแล้วก็อารมณ์ของเพลงด้วยครับ
คาดหวังกับเพลงนี้ไหมคะว่าจะเป็นเพลงประจำงานแต่งของหลายๆคู่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นเพลงประจำงานแต่งนะแต่ว่าคิดว่าพี่เต้งไปงานแต่งไหนคงร้องเพลงนี้แน่ๆนะฮะ
เราเหมือนโปรโมทไปในตัว
ก็แต่ว่าพี่เต้งก็ต้องลบคำครหาว่าเปิดค่ายเพื่อที่ออกเพลงตัวเองนะ
อ๋อแน่นอนเพราะนี่มัน10 ปีมาแล้วไง <laughs> ถ้างั้นก็คงออกกันแรกแล้ว <laughs> ครับ
บรรยากาศ
นี่เป็นเพลงแรกปะคะที่พี่เต้งร้องบันทึกเสียง เพลงแรกที่บันทึกเสียงปะคะหมายถึงว่าเพลงแรกที่พี่ร้องหรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่เคย featuring ให้ เพลงแรกคือให้พี่ป้อมอัศนี นะฮะเพลงลาก่อนนานแล้วครับ10 กว่าปีแล้วแล้วก็ มาเพลงเนี้ยฮะมี
Save the Last Piece
Save the Last Piece แล้วก็เพลงนี้ฮะ ก็มีคนชวนเรื่อยๆนะฮะก็เขินเหมือนกันว่าเราไม่ค่อยนักร้องอาชีพ
จริงๆพี่เต้งร้องเป็น10เพลงแล้วนะพี่
จริงๆ
<laughs> ไม่ถึงครับไม่ถึง
น่าจะเอามารวม
รวมอัลบั้มได้แล้ว
ประมาณ 5 เพลง ครับ
ครับผมสำหรับงานถ่าย MV ในวันนี้ทำไมเลือกที่จะเนรมิตออกมาค่อนข้างเป็น detail ของงานแต่งจริงๆเลย
คือชื่อเพลงเนี่ยที่เขาแต่งเนี่ยก็คือเพลง Wedding Singer นะฮะความหมายของเพลงคือคล้ายๆว่า พี่ไปเวลาไปงานแต่งงานเนี่ยน้องๆก็จะชอบเชิญให้พี่ขึ้นไปร้องเพลง นะฮะ บอยก็ชอบโจ๊กตลอดนะฮะอย่างเมื่อกี้เนี่ยว่าเวลาพี่ไปเนี่ยพี่ก็ต้องขึ้นไปร้องเพลงเขาก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาไม่รู้แต่งประชดประชันพี่หรือเปล่านะครับ
เป็นห่วงหรือเปล่าคะเดี๋ยว
แต่ความหมายเนี่ยมันจะเป็นอีกคนละมุมก็คือเวลาคนไปงานแต่งงานเนี่ยคู่บ่าวสาวก็จะมีความสุขแล้วคนอวยพรให้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมีหลายๆคนที่ในงานเนี่ยก็ยังไม่มีคู่ นะฮะก็แอบเหงาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างบรรยากาศในการถ่ายทำวันนี้ก็เรียกว่าอบอุ่นไหมคะแบบว่าศิลปินค่าย
เหมือนงานจริงๆเลย
ใช่ใช่ครับเพลงก็ค่อนข้างจะอบอุ่นมากเนอะ
อืม
ที่ว่า
แล้วก็ ศิลปินค่าย Spicy Disc ก็มาเกือบทั้งค่ายเลยด้วยซ้ำนะแล้วก็มีเพื่อนพี่น้องดาราเซเลบต่างๆมาให้เกียรติ มาร่วมงานในมิวสิกวิดีโอนี้ด้วยนะฮะ
มาช่วยกันฮะ ครับ
ครับมิวสิกตัวเต็มมันจะได้ชมก็ได้ฟังกันเมื่อไหร่
เราวางแผนว่า
ปล่อยพรุ่งนี้ไม่ใช่
คือ เราจะปล่อยเป็น lyric video ก่อน แต่ว่าเพลงจริงๆเนี่ยจะปล่อยวันแห่งความรักนะครับ เพราะว่าในเพลงนี้มันจะพูดว่าเนื่องในวันแห่งความรัก ก็เลยจะปล่อยวันวาเลนไทน์นี้ครับ
นี่คือทั้งตัวซิงเกิลแล้วก็ MV ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้ปล่อยเป็นรายละเอียดแล้วนี่กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
ยังครับกำลังจะปล่อยพรุ่งนี้ครับ lyric video
ตื่นเต้นไหมคะจะปล่อยพรุ่งนี้
ก็ตื่นเต้นมากนะครับ ยังงงๆอยู่นี่มายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เดี๋ยวคนก็งงกันหมดว่าที่พี่มาร้องเพลงแต่ว่าก็ยินดีแล้วก็ภูมิใจนะฮะที่ได้รับเชิญมาก็ ไม่ได้ร้องมานานมากเลย เวลาเข้าห้องอัดก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนานมากเพราะสองคนนี้เขาคุมเข้มเหลือเกินนะฮะ
ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นครับ
จำเนื้อได้หรือยัง
ยังครับ <laughs> เพลงใหม่ไงบอยบอกให้มั่วๆไปไม่มีใครจำได้
โอเคครับขอบคุณ